สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับก็ทักทายกับ เอฟ ซี นะครับยามเช้านะครับบรรยากาศหนาวๆพี่น้องเออ ก็บ่มีหยังหลายนะครับมื้อนี้นะครับก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาเบิ่งครับว่า คือ ผมมีแนวคิดนะครับว่า ผมเห็นเขาเจ้าพี่น้องเห็นเห็นหน่วยงานต่างๆนะครับ คือ จำกัดไอ้กำจัดพวกผักปอดนะครับผักตบชวานี่นะนะครับแล้วก็พวกวัชพืชทางน้ำนะครับผมเห็นนะครับว่า เพิ่นเอาไปถิ่มนะครับแล้วก็ ตอนแรกนะครับไอ้ของพวกจังซี่นี่พี่น้อง ไผก็มองว่าเป็นสิ่งของที่บ่มีค่านะครับแต่ผมก็มองกลับกันพี่น้องว่า ผมเห็นคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ของมันครับ คือ หนึ่งแหละครับ ที่ผม คิดว่านะครับมันน่าจะสร้างมูลค่าได้จาก เศษ วัชพืชทางน้ำพวกนี้นะครับผมก็เลยนะครับ กำลังพี่น้องว่าสิสะสมนะครับ อ่าวัชพืชพวกนี้ที่เขาเจ้าลอกขึ้นมาพี่น้องเข้าไปซอยเพิ่นทำความสะอาดแล้วเอารถไปใส่แล้วก็เอามากองหมัก นะครับเพื่ออย่างที่เพื่อเพิ่มมูลค่าครับ เพื่อเพิ่มมูลค่า จากขยะพวกนี้ให้กลายเป็นเงินเป็นทองนะครับผมเห็นประโยชน์มันพี่น้องผมก็เลยสิมาเล่านะครับคือ เล่าไปนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เสียไปเฮ็ดก็ได้ครับ หรือนะครับ จะ ฟังไว้เป็นแนวทางเผื่อ อยากกลับมาอยู่บ้านพี่น้องอยากมาสร้างอาชีพสร้างงานนะครับ สิเฮ็ดจังใดนะครับ อ่ามันจังสิมีงานมีการมีเงินมีทองใส่นำบ้านเฮานี่นะครับเฮาต้องเฮ็ดอีหยังแหน่นะครับ มุมมองของผมที่นำเสนอไปอาจสิเป็นมุมมองที่ แค่ผมเห็นได้พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี อาจสิเห็นจากผมแล้วก็ เอาไปดัดแปลงกับชีวิตเจ้าของหรือว่าไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้มาเก็บความรู้มาครับพี่น้องแล้วก็ เอามาเฮ็ดในแนวทางที่เจ้าของถนัดก็ได้ครับอันนี้ก็บ่ว่ากันนะครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับว่าไอ้กองวัชพืชพวกนี้นะครับผมเสียวมาเฮ็ดจังไดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เอฟ ซี นะครับวัชพืชทางน้ำนะครับที่เป็นพวกจอกพวกแหนนะครับนี่ คือตอนนี้นะครับมองอย่างนี้นี่นะครับมันก็จะเป็นแค่สิ่งของไร้ค่าพี่น้องนี่เห็นปะพวกจอกพวกแหนต่างๆนี่นะครับนี่ คือคนอาจจะมองว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับแต่ผมมองกลับกันนะครับว่าไอ้ผมที่สร้างนะครับมูลค่านะครับจากขยะกองนี้แหละนะครับให้มันเป็นเงินเป็นทองอันนี้ผมก็ไปเอามาพึ่งได้รถนึงพี่น้องผมว่านะครับจะเก็บสะสมไว้นะครับนี่แหละเห็นบ่ทุ่งหน้านี่เป็นงานนี่หันเนี่ย นะครับลงไปหันนะครับก่อนจะถึงบ้านจะเป็นสวนนะครับผมก็จงไว้พี่น้องบ่ได้ถมเบิดเนี่ยใครๆผ่านไปผ่านมาก็ตลกเลยครับว่าเออเป็นหยังคือบ่ถมเบิดนะครับอืมก็คือปล่อยจังซี่ไว้จริงๆแล้วผมมีแนวคิดและก็แนวทางในการใช้ชีวิตของผมทุกคนอาจสิมองบ่เห็นคือกันกับผมแต่นะครับผมมองจังได๋ผมก็เฮ็ดไปพี่น้องอ่าแล้วก็นำเสนอความคิดผมไปแค่นั้นนะครับ คือ บางคนก็บอกว่าถมไว้มันจะงามจังสันจังสี่ก็แล้วแต่ครับแต่นะครับผมคิดว่าผมมาถมผมได้ประโยชน์หลายกว่าผมถมผมก็เลยบ่ถมนะครับเพราะว่านี่แหละไอ้ตัวนี้แหละนะครับเนี่ยนะครับผมไปเอามารถนึงพี่น้องเนี่ยปลาเฉียวมาหมักนะครับจะสร้างมูลค่านะครับตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแค่ขยะที่มันไร้ค่าที่ทุกคนเห็นนะครับ สิเป็นสิ่งของที่ไร้ค่านะครับแต่ผมก็คิดว่าผมเสียมาหมักเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับไอ้จอกไอ้แหนพวกนี้พี่น้องทิมไว้ด้นโดนนี่นะครับมันหมักมันเน่าของมันเองครับเขาไม่ได้ไปเฮ็ดอีหยังมันได้พี่น้องนะครับหรือนะครับขยันหน่อยก็ใช้จุลินทรีย์พี่น้องถ้าอยากให้มันย่อยสลายเร็วอีกอย่างในขบวนการหมักของมันนะครับมันจะเกิดเห็ดเนี่ยมันจะเกิดเห็ดฟางนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะทายให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปมันเกิดเห็ดฟางนะครับแล้วก็มันหมักมาแล้วมันสิเป็นหน้าตาอย่างไรมันสิหน้าใส่บ่นะครับที่ท้ายให้ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องนะครับแต่ตอนนี้เพิ่งเอามาครับเนี่ยผมจะเอามาอัดไว้เต็มเลยพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นการเก็บเงินของผมนะครับโดยที่ผมไม่ได้เก็บเงินสดนะครับแต่ผมจะเก็บขยะพวกนี้นะครับแล้วก็แปลงขยะพวกนี้เนี่ยนะครับให้มันเป็นเงินนะครับกองใหญ่เท่าไหร่กับเงินกองใหญ่เท่านั้นพี่น้องเห็นกองซ้ำนี่กับเงินกองซ้ำนี่แหละนะครับอ่า ถ้าเบิ้งครับสิมาสร้างมูลค่าได้จังไหนพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งแล้วก็ติดตามไปโลดครับ ผมจะสร้างมูลค่ายังไงนะครับหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของมันนะครับแต่เมื่อมันเปื่อยนะครับมันย่อยสลายมาแล้วนะครับหมักมาแล้ว นะครับมันจะมีค่ามหาศาลนะครับทุกคนนะครับกสิแล่นหามันพี่น้องเอาไปปลูกต้นไม้นะครับไปปลูกพืชปลูกผักต่างๆเป็น พืชที่มันปลอดสารพิษนะครับเพราะว่าใช้ อินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากไว้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับนี่แหละผมจะสร้างขยะไอ้ขั้วกองอย่างนี้แหละครับให้มันมีมูลค่าแล้วก็จะ เฮ็ดเงินพี่น้องเพื่อไปใส่หนี้ธกสนะครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ